สวัสดีค่ะ ชาว Tangkwa travel the world ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ พิกัด Google Earth ของเราในวันนี้ถึงแม้จะอยู่ในประเทศไทยก็ตาม แต่เป็นพิกัดที่เคยเป็นข่าวทางโทรทัศน์ด้วย นั่นคือหมู่บ้านหนองผีหลอกที่จังหวัดโคราช หรือจังหวัดนครราชสีมา แต่ Street View น่าเสียดายมากไม่มีจุดที่เราต้องการนะคะ ดังนั้นเราใช้ภาพประกอบแทน หมู่บ้านที่มีชื่อแปลกนี้มีอยู่จริงค่ะ โดยตั้งอยู่ที่อำเภอโชคชัย จังหวัดโคราช หรือนครราชสีมา ซึ่งตำนานเล่าขานกันว่าเฮี้ยนแล้วก็ผีดุ ผู้คนมักจะถูกหลอกทั้งกลางวันและกลางคืนเลย ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นทุ่งนาไปแล้ว พิกัดค่ะ หมู่บ้านดังกล่าวอยู่ห่างจากถนนราชสีมาโชคชัยประมาณ 5 กิโลเมตร เมื่อเดินทางเข้าไปได้ประมาณ 4 กิโลเมตรเนี่ย เราจะพบป้ายชื่อบ้านหนองผีหลอกตั้งอยู่ริมทางเห็นได้อย่างชัดเจน แต่เมื่อเดินทางเข้าไปตามจุดหมายเนี่ย เราจะพบป้ายทางเข้าเป็นหมู่บ้านโนนแดง หมู่ 16 ตำบลพลับพลา อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ และหากเดินทางต่อเข้าไปประมาณ 1 กิโลเมตร จะพบว่ามีหมู่บ้านเป็นชุมชนขนาดเล็กประมาณ 50 หลังคาเรือน และจุดนี้ล่ะค่ะ คือหมู่บ้านหนองผีหลอก จากคำบอกเล่าค่ะ ในสมัยก่อนเนี่ยบริเวณดังกล่าว เป็นนาในพื้นที่ลุ่ม มีน้ำขังเป็นแอ่งๆ คล้ายกับหนองขนาดเล็ก จุดดังกล่าวนี่แหละค่ะที่เขาว่าผีดุมาก วันดีคืนดีจะมีคนได้ยินเสียงปี่เสียงกลอง เสียงดนตรีไทย แต่เมื่อเดินไปดูก็ไม่พบว่ามีอะไร จุดสังเกตคือได้ยินเกือบทุกวันพระ จึงเรียกกันว่าหนองผีหลอกจนถึงทุกวันนี้ และสาเหตุที่ถูกหลอกกันทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าในยุคนั้นยังมีผู้คนอยู่กันไม่มาก ทางก็เป็นดินทรายเป็นทางเกวียนค่ะ ส่วนป้ายบ้านหนองผีหลอกนั้นคาดว่าทางหน่วยงานที่สร้างถนนเนี่ยน่าจะติดผิดจุด เพราะว่าห่างจากหมู่บ้านเกือบ 2 กิโลเมตรค่ะ ที่สำคัญเนี่ยไม่รู้ว่าเขาติดชื่อบ้านหนองผีหลอกได้ยังไงนะคะ เพราะชื่อหมู่บ้านในทะเบียนราษฎร์ก็ไม่มี แต่ก็ยังมีป้ายให้เห็นจนถึงปัจจุบัน โอเค ถ้าคนในพื้นที่มีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือถ้ามีพิกัดที่น่าสนใจอาจจะเป็นบ้านเกิดหรือท้องถิ่นของตัวเองแนะนำกันเข้ามาได้เลย คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งช่องนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้ากับ Tangkwa travel the world ค่ะ บ๊ายบาย